ว่าจะของแท้ของปลอมผมบ่ฮู้จักล่ะ
แต่ว่ามันถืออีหลี
ถืออีหลี
ครับผม
ได้ยินข่าว
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับ วันนี้พา FC มาชมต้นโพธิ์ทองนะครับนะใบออกสีทองสมัยนั้นนะครับนะเมื่อ 2 ปีที่แล้วโด่งดังฮือฮาจนไม่มีที่จอดรถครับ FC ผมสำหรับต้นโพธิ์ทองเข้าติดต่อกัน 5 งวด แต่ระยะนี้ก็ยังมีคนมาขอเข้าตลอดนะครับ FC ผมได้ตลอดมาจากแดนไกลมั่งนะครับนะมาขอก็มาเห็นอยู่ตามใบต้นโพนะครับเนาะแล้วแต่โชคใครนะครับแล้ว FC ครับผมขึ้นอยู่กับโชคและวาสนานะครับเนาะบุญไผบุญมันครับผู้ใดมาเห็นก็ได้โชคได้ลาภไปตามๆกันครับ FC ครับผมทีมงานมาเมื่อนี้นะครับเนาะตั้งใจพา FC มาชมต้นโพธิ์ทองครับ FC ครับผมเพราะว่าต้นโพนี่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก่อน เดี๋ยวก็สิได้ไปขอสัมภาษณ์ถามคุณพ่อเพิ่นนะครับเด้อว่าเพิ่นมีคนมาขอโชคลาภได้หลายได้คือมัน12 ล้านที่อยู่อำเภอเพ็ญเพิ่นมาขออยู่นี่บ่ครับอยู่ที่ผมเพราะว่าเพิ่นมาเรื่อยๆนะครับเพิ่นกับบ่อยากเพิ่นกับปิดไว้นะครับเนาะบ่ให้โด่งดัง 12 ล้านที่อำเภอเพ็ญถูกงวดที่บ้านมาครับอยู่ที่ผมแต่คงสิเป็นต้นนี้นะครับเนาะ FC ครับผมเอาถ้าไปฟังคุณพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับ FC ครับถึง12 ล้านเพิ่นมาได้อยู่ต้นโพนี่บ่พ่อ
เพิ่นก็เห็นเพิ่นมาอยู่กลางคืนเพิ่นก็มาตรงเทื่อเพิ่นก็มากลางเว้น
โอ้ครับผมแต่ว่ามีคนมาเรื่อยๆแต่ว่าบ่ฮู้จักว่ามาหยัง
แต่ว่าเพิ่นนั่นมาเรื่อยๆอยู่
ครับ
เออ
แม่นของแท้บ่พ่อ12 ล้านได้จากต้นโพนี่ไป
ว่าจะของแท้ของปลอมผมบ่ฮู้จักล่ะ
แต่ว่ามันถืออีหลี
ถืออีหลี
ครับผม
ได้ยินข่าวได้ยินข่าว
แม่นอยู่ครับอยู่อำเภอเพ็ญนะครับว่า
นี่อยู่บ้าน
อยู่บ้านสะไค
หน่อยนี่สะไค
ครับผม
เจ้าก็มาเอาอยู่นี่แม่พ่อ
อืม
แต่ว่ากันยามเพิ่นมาเขาก็บ่เห็นดอก
ครับกับก็ธรรมดาเนาะมันบ่ฮือฮาบ่หยังเพราะว่าเพิ่นก็สิมาของเพิ่นเรื่อยๆเออ
ครับ
ง่ายๆว่า
อืม
ไปเป็นคุณหมองละวัดไหนหมอง
เออ
วัด
เออ
อืม
ได้ยินว่าเพิ่นเป็นคนใจบุญ
ครับ
นี่มันก็บ่เป็นวัดดอกมันเป็น
เออเป็นสถานที่ส่วนบุคคลเพิ่น
ที่เพิ่นในเจ้าของเพิ่นน่ะ
ครับผม ครับผมครับก็เลยมัดตามว่า 12 ล้านที่ได้ออกจากต้นโพธิ์ทองใช่ไหม แค่นั้นนะครับผม
อันนี้ก็ บ่กล้ารับปากเนาะเพราะว่าเพิ่นยามเพิ่นมาเฮาก็บ่เห็นจังซี่นะ
ครับผม แมนครับผมแมนครับผม
ครับ
โอ้ยเพิ่นมาเอาเฮาก็บ่รู้
บ่รู้ลางเทื่อเพิ่นก็มากลางคืน
โอ้ครับผม
สินะ
12 ล้าน
12 ล้านแต่ว่าเพิ่นได้มาอีหลีแต่ว่าสิ
2 ล้าน แต่เพิ่นถืออีหลีแต่เพิ่นสิเอาอยู่นี่หรือเอาอยู่ไสก็บ่นับหูจักนำเพิ่นเนาะเพราะว่า
ครับ
เฮาก็นอนอยู่นี่ล่ะ
เออแต่ว่าก็เห็นรถเขามาอยู่เรื่อยๆ
โอ้
เรื่อยๆ
โอ
กลางคืนลางเทื่อก็มาเทื่อ3-4คันก็มาเว้ากันเซี่ยวๆอยู่นี่
้ โอ้ครับผม
โอ้ ต้นโพธิ์ทองพี่น้อง
นี่แหละต้นโพธิ์ทอง
ครับผม
ว่างหันใบแห้งงามดีว่าหั่นน่ะ
เออ
อันนี้มันอยากร่นแล้วจักหน่อยนี่
เออว่างเดือนที่แล้วใบงามแมันบ่
งามอีหลี
เหลืองอารามเลยติพ่อ
โอ้
โอ้ยเหลือง
เออ
งามไหล
ยังสีทองเหมือนเดิม
สีทองเหมือนเดิมอันนี้ก็ยังเกิดมันยังสีทองคือเก่าอยู่นี่
ครับ เดี๋ยวนี้ใบก็หล่นออกไปแล้วก็เลือน
ใบร่นแล้วมันก็สิเปลี่ยนใบเปลี่ยนหยังนะเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับ
ขอขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมครับผม
ครับผม ครับผมครับผม
เฮ็ดจังได๋สิมี
ให้ตัวคนจะคอยมาอยู่บ่เท่าตั้งเทื่อกันน้ำเต็มนี่แล้วเมื่อตั้งเทื่อ
อืม
นะน้ำก็มาเต็มตั้งเทื่อกันน้ำแดงน้ำหยังเอาไปเพราะว่าตาก็ยากเนาะลูกก็ไปสอนโรงเรียนลูกเขยก็ไปอยู่หัวหน้าสาขาก่อน
ครับ อืม อ๋อครับ
บ่ลดยากครับ
อืมอืม
ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาบัดนี้มาวานแบบจังซี่คันบ่วานก็บ่ได้เงินเขาดิ
เออ อ๋อต้องมาเฮ็ดที่ให้ที่หน้า
หลอก เขาบ่ได้ดิ
เอ้าพ่อ
คือ บ่คือ
ให้ถามในยามกลางคืนนี่ มีคนมาเรื่อยๆเป็นบ่พ่อ
มาตั้งเทื่อกับทุ่มพระมาหลักมากับมีมาขอน่ะ
โอ้ครับผม
แต่ว่าเขา ห้ามอยู่ห้ามคนมันบ่อยู่เลยครับ
แม่นครับผม
มันรอดเขาทั่วดิ
เออ
ห้ามมาขนเอาเมื่อมันก็ลอยมา
เออ
คือบางนึงหมอทำอยู่นี่มาคนสุรินทร์เนี่ยลูกเขยทางนั้นขนเอาเมื่อมันสิหนีมันสิมาลอยเอาทุ่มอีหยังอยู่นี่น่ะ
ครับผม อืม ครับ โอ้
ร้อยนางเอา
เราเอาใบโพธิ์เอาหยังไป
โอ้ โอ
มาเป็น้หมอท่านเขาเอิ้นกันหมอ
อืม ครับผมเออเอาไปเบิ่ง
มาจากสุรินทร์
เลขเบิ่งในละตามความเชื่อเฮาเดี๋ยวเนาะพ่อเนาะ
มัน บางหันมันสิบางดังๆมันสิมีสูเลขได้อยู่ใบเด้
อืม ครับ
มันออกอยู่ใบเด้ครับ
อืม
ใบเด้ออกใบจังออกเก้าหานี่ก็เป็นเก้าหาเลย
โอ้โต
64ก็64ไปเลยมันเลย
ครับ
ออกมาสามงวดก็เท่าไรตัวอีกตัวนึงบัดนี้ก็ต่อกัน บัดนี้มันซุ่มนี่ซุ่มหาเงินนี่มันหลาย
ครับผมอืม
เอาส่งเนี่ยมันหลายเลยส่ง
อืมแม่นครับ
ส่งหลายส่งหลาย
เออคนส่งก็หลาย
ไอ้
อืม
บ้ากับทุ่มไม่ยิ่งมาให้นั่งบกบกเวกเวกอยู่นี่
เออ
เอามูเจ้าเป็นอีหยังวะท่าน
เออ
มุข่อยเป็นทรงว่าจังไดตาว่าท่านรับบ่ท่านห่วย
เออ
บ่ฮู้จักแล้วบ่ลังมากลังคนมาแต่ไกลพุ่นน่ะ
ครับผม
มาเป็นเทพ
เออ
ห่วยตาบ่จักเทพบ่ท่านห่วย ตาคนบ่ตลกเนาะฮู้จักแต่เทพพรเพชรอุบลนั่นแหล้วว่าท่านแล้ว
เออ <laughs> เออ
มันก็หัวไห้ตัดมึกมึกมึกอยู่ตัว
ครับ เออครับผม
ช่วงนั้นหลายเด้ซุ่มเทพซุ่มมา
ครับอืม
อยู่นี่มาอยู่นี่ มาหลายไปก็อยากมาพุ่นน่ะอาจารย์มาตั้งแต่กุมภาวะพุ่นน่ะ
อืม ครับ
บ้านโคกพักหวานพุ่นน่ะ
ครับผมครับ
มาขอน่ะมา
อืม
คือขันพระที่มาทั้งหมดแรงมานี่ขันได้แล้วที่
เออ
เพิ่นที่ไปใส่ซ่องไปจังซี่นะ
ครับ
ไปแจกไม่ออกนั่นบ่เอากระซ่องละ300ซ่องละ500ก็ว่าไปซั่นแล้วว่ามันถือเนาะ
อืม ครับผมเออครับอืมอันนั้นก็เป็นเพิ่นได้แนวทางไป
มันถือมันก็ คงพาหาเงินเนาะ
ครับผมอืมเอาบัดนี้พ่อ
ครับ
หลังจากฮือฮามาตะพุ่นมานี่คนก็มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆแต่
บ่ได้ขาด แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเอาเลขจากต้นโพธิ์ทองไปบ่พ่อ
ห่วย ว่ามาเอาแล้วก็ไปก็
โอ้
พ่อก็บ่ได้ถามว่า
เจ้าคนใดตัวใดไป
เออเจ้าก็ตัวใดแล้วมาเพิ่นก็มาซองอยู่ต้นได้แล้วว่าท่านก็ไป
โอ้
เพิ่นก็
ครับผม
ทวนมากมันอยากมาทำพิธีล่ะ ทำพิธี เออมื้อนั้นมื้อนี้สิเฮ็ดจังซี่เนี่ยเฮาบ่ให้เฮ็ด
ครับผม
เพราะว่ามันบ่เฮ็ด
ครับ
มันเพราะว่าเฮาอยู่ก็อยู่ธรรมชาติจังซี่
ครับผมครับ
นั่นล่ะเออ มีเจ้าหนึ่งมาจากกุดจับนี่เพิ่นนี่ล่ะบอกฟัง ห้วยเพิ่นเป็นหยังคือบ่ปฏิบัติถากถางนั่นโอ้บอกเพิ่นได้เด้อคนผู้เดียวแต่แล้วแต่หน้านั่นก็ตัดหมดแล้วหญ้าน้ำ
ครับผม
อันนี้ก็มาตัดนี่ลงไปพุ่น เอออยู่นี่มันสิมี15ไร่นี่
ครับผม
บางหันนี่ก็มันสิแตกกันนี่ โพธิ์ทองนี่มันคือที่แรกนี่เขาก็เอาบ่ได้แล้วก็ว่าแล้วเป็นคนมักง่ายแล้วเป็นคนสงสารคนแล้วว่าน้องบ่มีไก่เขากินไปหาไปเออเงินมันสิเข้ามื้อละ 6,000 7,000มื้อละหมื่นกว่าผู้เด้
ครับช่วงดังๆอ่ะ
เออช่วงดังๆ2-3
ครับผม
หมื่นก็ได้แต่ว่าวันนี้ไอ้นี่ไอ้ที่ตัวกันกับนี่เว้าเบิ่นขายหน้าเขาเนาะน้องเมียเนี่ย
ครับผม ครับผม
บ่อยู่แล้ว
ครับผม
บ่ไปบ่ไป มันบ่แม่นอยู่นี่ดิ
ครับ
นี่แหละเขามาบริจาคนี่เขาก็มาเฮ็ดอันนี้แหละนี่
ต้นโพธิ์ทอง
มาจากนครปฐมบ่นี่มานี่ซุ้มนี่เนี่ยกำแพงนี่
ครับ ซุ้มกำแพงนี่ติ
นี่ไอ้นี่ก็มาจากทางใดไกลๆนี่นี่
ครับผม
เขาให้10,000ไปซื้ออันนี่แหละนี่
เออ
ซื้อนี่เพราะว่าอีนี่น่ะมันอยากได้ขึ้นอีน้องย่าอยู่นี่ มันบ่แม่นของมันมัน
ครับ
ก็อยากได้ไปซื่อ
หน้าตาดีพี่น้อง
ๆนั่นแหละเอาเลยบ่เป็นหยังรถมันจะติด
เงินเดือนมาหันนี่เต็มเลยติพ่อ
ฮะ
เงินเดือนมาหันนี่ใบเต็มเลย
โอ้ย เริ่มมาตั้งแต่เดือน 5
ครับผม
งามเลย
เห็นตัวใดครับ FC ครับผม
รถมันติดรถบ้านนา พุ่นเขามาเนี่ยคนทั้งนี้ก็ติดพุ่นถนนดำพุ่นแล้ว
ครับ เอา FC ครับผมเห็นตัวใดครับ FC ครับขยายให้เลยเด้อครับเด้อเบิ่งเอาครับ FC ครับ
เรื่องเนาะ
ต้องเอา
ครับผ่านมาวันนี้
เดี๋ยวมีโศกมีลาภ
ครับ
แล้วเป็นง่ายเป็นหยังบ่ตายแล้วก็เริ่มเขาลังปรุงที่ปีแต่ป้าขึ้นมันแหละคุณเด็กทำแล้วที่ออกอีก
เออกำลังปรุงขึ้นมาใหม่ก็มี
คุณเด็กกำลังที่ออกใหม่ๆเลยออกขึ้นมาเลย
ครับผม เอา แอดมินเห็นเป็น70นะครับเด้อ FC ครับเห็นเป็น70ครับ FC เห็นตัวไหนนะครับเนาะ
ให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อให้เพิ่นมันหมันเออ
ครับเอาเห็นสองตัวครับบ่ได้เห็นสามตัวเอา
ตะกี้แปลนไปเลยที่น้ำมือนี่แปลนเลยที่พ่ออยู่น้ำมือนี่เลยที่
เอาครับผมเดี๋ยวสิสรุปให้เห็น
ญาติกันพุ่นแล้วขอกัน
เห็นแค่70ครับ FC ครับผม
พุ่นนครพนมหมู่คือกัน มาแต่ใต้ผมก็มีนะ
ครับ
ว่าน่ะ
เห็นบ่ครับ เอฟซีครับผม เห็น 70 นะครับเด้อ เอฟซีครับ อยู่ต้นโพธิ์ทองนะครับเนาะ เอฟซีเห็นบ่ครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ เลข 0 นะครับเนาะ เลขตัวยาวๆ นี่คือเลข 7 ครับ เอฟซีครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เอฟซีครับผม แต่ว่าอยู่ใบหั่นเพิ่นว่าบ่ให้เด็ดลงมา
เด็ดบ่ได้
เด็ดบ่ได้เนาะครับเนาะ
ว่าเด็ดบ่ได้ เอาไปก็ได้ขึ้นมาส่ง
อยู่ใบก็เห็นเป็น 70 คือกันครับ เอฟซีครับผม แต่ว่ามันเอาลงมาให้เบิ่งบ่ได้ครับ เพราะว่ามันย่านมันหลุดหล่น
เออ
เลยไปจับบ่ได้นะครับเด้อ
ช่วงนั้นมันหล่นลงมานี่
ครับ
คน
อ๋อ
ว่าบูชาเอานะ ใบละร้อยละร้อย
ครับผม
เออ จังมื้อเช้าก็หล่นตัวได้ 20 ใบ 30 ใบก็ได้ 3,000
เออ
นั่นแหละ
โอ้
ครับ
นั่นแหละ
ช่วงฮือฮานี่ได้บูชาเอาคือว่า
เนาะ
ครับ
ให้ว่าสี่งวดห้างวดเนาะ
เอา
อันนี้ไอ้
สุกๆ ก่อนมานะด้วยครับผม
ผมในอำเภอ
เม็ดเดียวครับ เอฟซีครับผม เห็นอยู่ต้นโพธิ์เด้อครับเด้อ ต้นโพธิ์ทองครับ เอฟซีครับผม
ไอ้น้องเมียเขาป่วยทั้ง
ผู้ใดเห็นนำก็จัด
แค่นี้
ไปครับ เอฟซีครับผม
ลางมื้อเขาสิฟุกเด้ มื้อละ 2,000 3,000 ก็มีเขาใส่ซองมา
ครับผม
มาให้แล้วก็ลงเมือเด้
เออ
บัดนี้
ครับ
ผมเลยซื้อเอานี่บัดนี้
ต้นโพธิ์ทองนะครับเอฟซีครับผม
ซื้อเอา ซื้อแปลงนี่ต่อกันนี่
มี
เออ เลยเป็น 15 ไร่
เห็น 70 ตัวเดียวครับ เอฟซีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเลยครับเด้อ เอฟซีครับผม
นั่น
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ